ย แอดขออัญเชิญเหรียญศักดิ์สิทธิ์และสูงค่า เป็นเหรียญแห่งจอมราชาผู้สูงส่ง พระบารมีเชื่อมสายใยได้จรรโลง ดังพระองค์ยังอยู่กับไทยเรา แม้พระองค์จะสถิตบนชั้นฟ้า แต่พระเมตตาบารมีไม่หนีหาย ยังคงอยู่ในดวงใจของคนไทย รักด้วยใจต่อพระองค์ดำรงไทย เหรียญกาญจนาภิเษก 5 บาท เป็นเหรียญแห่งอำนาจอันสูงส่ง เหรียญแห่งทศธรรมนำจรรโลง ดังพระองค์เป็นราชาตราบนิรันดร์ ด้านหน้าเหรียญประทับพระบรมรูป ฉลองพระองค์ ครุยมหาจักรีที่สูงส่ง เต็มพระบรมราชอิสริยยศได้ดำรง ความมั่นคงต่อไทยตราบนิรันดร์ ด้านหลังคงประทับตาข้ามากมี เป็นตาพระราชรัญจกรที่สูงค่า แห่งทศราชาที่สูงส่ง มีช้างเผือกชูพระนพปฎลได้ยืนยง พระมหาพิชัยมงกุฎครอบองค์รัญจกร ด้านหลังเหรียญจารึกคำมงคลว่า ฉลองวาระสิริราชสมบัติ 50 ปีกาญจนาภิเษกแห่งราชา เหรียญสูงค่าปี 39 ของไทยเรา เหรียญนี้ FC คงเคยใช้ หลายท่านรู้ความหมายว่าสูงส่ง หลายท่านใช้ไป ใช้ไป มิมั่นคง แต่เหรียญนี้ทำให้ดำรงไทยได้ตราบนาน เหรียญ 5 บาทกาญจนาภิเษกปี 39 คือเหรียญที่ไทยเราควรรู้จัก พระบารมี ร.9 ไพศาลนัก ไทยสุดรัก เคารพพระองค์ ดำรงไทย ขอพระองค์ทรงสถิตองค์เอย ครับ เหรียญนี้คือเหรียญ 5 บาทกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ FC หลายท่านเคยใช้และรู้จักนะครับ และได้นำด้วยเสภาในตอนแรกนะครับ ต้องขออภัยหากว่าการขับเสภาส่วนใดมีความผิดพลาดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเทรนด์ที่เราจะนำมาใช้เพื่อเชื่อมโยงคุณค่าของช่องของเรา และก็เป็นการรำลึกถึงพระองค์ท่าน และแอดได้ทำงานในด้านวรรณกรรมนะครับ ในด้านภาษาไทยนะครับ ถวายเพื่อบันทึกเทปนะครับ ในตั้งแต่ปี 60 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ให้กับหลายหน่วยงานภาครัฐเพื่อบันทึกเทปทาง ททบ 5 เพื่อน้อมถวายพระพรแด่พระมหากษัตริย์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนพระราชินีในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้แอดก็ยังคงเขียนวรรณกรรมนะครับ เพื่อบันทึกเทปให้กับหน่วยงาน เช่น ศาลเยาวชนและครอบครัวนครปฐม และก็สมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย และสมาคมปลื้มสัมพันธ์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 5 บาทกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งด้านหลังมีตราพระราชลัญจกร มีช้างเผือกสองเชือกชูพระราชลัญจกรนะครับ ด้านเหนือหลังช้างนั้นประทับพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ฉัตร 9 ชั้นประจำพระองค์ท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ